โอ้ยตายแล้วทีนี้งานเข้าอีกแล้วจะทำยังไงดีเนี่ย <laughs> ถอดยากถอดเย็นเหลือเกินเนี่ยจะออกเนี่ย มอเตอร์ก็ขาดเสีย ลูกปืนก็แตก ทีนี้เราจะทำยังไงดีเนี่ยออกยากเหลือเกินเนี่ยออกยังไงเนี่ย ปวดหัวจังเลย วิธีถอดตัวนี้ไม่ยากหรอกครับพี่น้องนี่นะครับ มันไม่ยากครับ ง่ายนิดเดียวครับหลังจากที่มอเตอร์มันขาดนะครับ หรือลูกปืนข้างล่างของมันแตกมีเสียงดัง <coughs> เรามีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน ขดลวด แล้วก็ ตลับลูกปืนข้างล่างนะครับ ทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่า เราจะถอดยังไงนี่แหละครับ <laughs> มือใหม่สมัยก่อนผม ถอดไปถอดมาครับเละไปหมดเลย <laughs> ทีนี้ประกอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันคดมันงอมันไม่อยู่กับร่องกับรอยนะครับเพราะว่าเรามาเคาะมันมาทุบมันมางัดมันครับเพราะว่ามันออกไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่เคยเห็นนะครับและเราไม่เคยทำนะครับ มันก็จะออกยากครับและในที่สุดเผลอๆอาจจะออกไม่ได้ด้วยนะครับ วันนี้มีพี่น้องหลายท่านถามว่า เอาออกยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกให้ดูนะครับว่า <coughs> เอาออกแบบไหนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะถูกวิธีหรือเปล่าแต่ผมเคยเอาออกแบบนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้พี่น้องว่าเอาออกแบบนี้แหละครับ <laughs> เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ <laughs> มีแค่นี้นะครับนี่นะครับนี่นะครับเครื่องมือก็มีแค่นี้แหละครับมีไม่เยอะครับ นี่นะครับมีไม่เยอะนะครับทีนี้เราเอามาทดลองเอาออกกันเลยนะครับว่าเอาออกยังไงนะครับเพราะว่า <coughs> เราจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ ตัวนี้ดีอยู่ <coughs> เรามาใส่แทนตัวนี้ก็ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับพี่น้องแต่ตอนนี้ <coughs> ปัญหาคือว่าเราจะถอดตัวนี้ออกมาให้หมดและมาชำแหละออกมาเอาตัวนี้เข้าใส่ได้ยังไงนะครับ เบื้องต้น ผมจะมาแนะนำวิธีเอาออกนะครับพี่น้องว่าเอาออกยังไงนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่า <coughs> เอาออกแบบไหนยังไงนะครับ เบื้องต้นเราก็ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ ด้านข้างบนนี้มันจะมีน็อตล็อกอยู่ นะครับ มัน มีพลาสติกรองอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะครับ เอาตัวนี้ออกมาก่อนครับนี่นะ <laughs> จากนั้นเราก็ เอาออกเลยครับนี่นะครับ ถอดตัวนี้ออกมาก่อนครับ นี่นะครับออกมาแล้ว เห็นไหมครับทีนี้ เราก็มาถอด <coughs> ตัวนี้ออกก่อนเลยครับนี่นะครับ เพื่อเราที่เราจะได้ทำการเปลี่ยนมอเตอร์หรือเปลี่ยนลูกปืนได้ นะครับ นี่นะครับปัญหาคือว่าเราจะออกยังไงนะครับทีนี้พี่น้องก็จะมาเอาออกเอาตัวนี้ออกยากเลยครับตัวนี้แหละครับ เพราะที่ถามมาว่าออกยังไงมันยากเหลือเกินนะครับอันนี้นะครับ <laughs> บางคนก็เรียกสามขาบางคนก็เรียกสามปีกบางคนก็เรียกสามหู <laughs> ผมไม่รู้จะเรียกไงว่า <laughs> เอาออกให้ดูเลยดีกว่าครับทีนี้จะออกแบบไหนนะครับว่ามันยากหรือยังไงครับไอ้ตัวนี้เราก็ดึงออกมาแค่นี้แหละครับ นี่ครับเอาครีมดึงออกมาครับ นี่แหละครับเอาครีมดึงออกมา เห็นไหมครับ สามขาแล้วก็ออกมาให้หมดนี่นะครับ นี่แหละครับทีนี้ เราจะต้องเอามอเตอร์ตัวนี้นะครับออกมาจากขาของมันนี่แหละครับ เพื่อที่จะถอดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วทีนี้เราก็จะได้เอามอเตอร์ตัวใหม่มาใส่แทนตัวนี้หรือว่าจะเปลี่ยนตลับลูกปืนนะครับ อันนี้จะเอาออกให้ดูว่ามันออกง่ายหรือยากยังไงนะครับพี่น้อง <coughs> เบื้องต้นเราก็ทำแบบนี้นะครับพี่น้องนี่นะครับ ไอ้สามหูนะครับเราดึงครับพี่น้องนี่นะครับดึงมาให้สุดเลยนะครับนี่ครับดึง เห็นไหมครับ เราดึงขึ้นมาให้สุดแล้วก็ครีมเนี่ยนะครับ จับล็อกตัวนี้บีบเข้าไปครับ นี่นะครับ บีบแล้วก็ดึงด้วยนะครับไม่งั้นมันไม่ออกนะครับ เห็นไหมครับออกแล้ว <laughs> นี่ครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวล็อกครับนี่นะครับ ทีนี้ไอ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับพี่น้องนี่นะครับนี่นะครับ อีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกัน <coughs> ถ้าเราไม่ดึง <coughs> ออกไม่ได้เลยนะครับเราต้องดึงตัวนี้ให้ตึงเลยนะครับนี่นะครับ เราดึงขึ้นมาเลยครับนี่ครับ ดึงมาให้ตึงครับ หลังจากตึงแล้วเราก็เอาครีมบีบครับ มันไม่ตึงครับ <laughs> นี่นะครับ เราเอาครีมบีบตัวนี้ครับตัวล็อกนี่นะครับ <coughs> สามขาเราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับนี่นะครับนี่ สามขาตัวนี้นะครับเราก็ทำเหมือนกัน ดึงขึ้นมาก่อนนะครับ ดึงให้มันหลุด เห็นไหมครับ ทีนี้มันหลุดออกมาแล้วนะครับนี่นะครับ <laughs> สนิมเพิ่งกินลูกปืน <coughs> ทีนี้มอเตอร์ก็เสียด้วยนะครับพี่น้อง เราจะต้องทำการเปลี่ยนถ้าพี่น้องจะทำการเปลี่ยนตัวนี้เราก็ต้องถอดออกมานะครับ นี่นะครับ ถอดน็อตออกก่อนนะครับ ถอดน็อตออก4ตัว นี่นะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับเราไม่เคยทำมันก็ออกยากเลยครับออกยากแน่นอนนะครับ นี่นะครับ <coughs> จากนั้นมาไอตัวบนนี้เราสามารถหาอะไรขึ้นมางัดมันได้นะครับนี่นะครับแต่ทางที่ดีไม่ต้องงัดครับ จับตัวนี้ไว้เลยนะครับเคาะ เห็นไหมครับมันก็จะออกมาแบบนี้ <laughs> ครับถ้าเรางัด <coughs> บางทีเรางัดอาจจะไปโดนไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ กดลวดตัวนี้นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนเอาตัวอื่นที่ดีๆมาจากนั้นเราเคาะครับ นี่นะครับ แค่นี้เลยครับนี่ อันนี้สมมติว่าเราจะเปลี่ยนนะครับ ไม่ดีนะครับ นี่ครับลูกปืนก็หลุดออกมาได้ง่ายดายนะครับเราเอาน้ำมันโซนิก ฉีดพ่นเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ก็เราก็สามขานะครับดูดนะครับ อันนี้ผมก็ <coughs> เอาวิธีการเอาออก ถอดให้พี่น้องดูว่าเอาออกแบบไหนยังไงนะครับทีนี้นะครับ หลังจากนั้นมาถ้าเราจะประกอบเข้าที่เดิมนะครับพี่น้อง มันก็ไม่ยากเหมือนเดิมนั่นแหละครับถ้าพี่น้องจะประกอบเข้าที่เดิมเราได้ตัวใหม่มาแล้วเราจะเปลี่ยนหลังจากที่เราเปลี่ยนลูกปืนเสร็จแล้วทีนี้เราจะเอาเข้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนี่แหละครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็เข้าแบบนี้นะครับ เบื้องต้นต้องดึงยางนี่ขึ้นมาก่อนนะครับตัวนี้นะครับ เราเอายางตัวนี้นะครับให้มันหลุดลงไปข้างล่างก่อนนะครับนี่นะครับดึงขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ดันยางลงไปก่อนนี่ครับ ให้มันอยู่แบบนี้ครับมันจะได้เข้าง่าย <laughs> นี่ครับ เห็นไหมครับ เราก็ดึง ดันยางมาก่อน ดึงสปริงขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วขยับยางลงไป นี่ครับให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้ มันจะแข็งกระด้างเลยนะครับนี่นะครับ เพราะยางตัวนี้รัดไว้ข้างล่าง ถ้าปล่อยให้ยางตัวนี้มาดันตัวนี้ไว้เวลาเรากดเข้า มันจะเข้ายากนะครับทีนี้ เราก็เอามาใส่เหมือนเดิมนี่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะประกอบเข้าเหมือนเดิมผมก็เลยมาทำให้ดูว่าเอาออกยังไงครับเพราะมีหลายท่านถามว่าเอาออกยังไงครับรู้สึกมันยาก <laughs> ยากแน่นอนครับถ้าไม่เคยทำนะครับ ทีนี้แล้วก็กลับเข้าเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับเราใส่ให้มันตรงร่องกันดีๆก่อนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับให้มันตรงร่องตรงมุมของเขาดีๆครับทีนี้ ลงมือกดลงไปเลยครับนี่นะครับ เห็นไหมครับเข้าแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ย เข้าล็อกเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับ อาจารย์มาไอ้ตัวนี้แล้วก็เสียบเข้าเหมือนเดิม <laughs> นี่นะครับเอามือยัดเข้าก็ได้ครับตัวนี้ นี่นะครับ เพราะมันเป็นไอ้ตัวนี้ล็อก ไว้เฉยๆครับนี่นะครับไม่ให้มันหลุดไปไหนเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับทีนี้ <laughs> หลังจากนั้นมาแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมหลังจากที่เราได้มอเตอร์ใหม่มานะครับ ได้มอเตอร์ใหม่มาเสร็จปุ๊บแล้วก็ หลังจากที่เราเปลี่ยนลูกปืนเสร็จแล้วเราก็เอามาเข้าเหมือนเดิมนี่นะครับพี่น้องนี่นะครับ นี่ แค่นี้ละเอาลองให้ดูก่อน นะครับ พอเราได้มอเตอร์ใหม่มาแล้วก็ใส่เหมือนเดิมของมันนี่แหละครับนี่ นี่ครับอันนี้ผมทำให้ดูว่า มีพี่น้องถามมาว่าทำไมมันออกยากเหลือเกินนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆเคาะนะครับอย่าไปเคาะมันแรงเกิน นี่นะครับ หลังจากนั้นมาเราก็เอามันจะมีสปริงตัวนี้ดันไว้นะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะยึดกับตัวนี้ไว้นะครับด้านบน นี่นะครับ เวลาจะเอาใส่ต้องให้มันอยู่ตรงๆแบบนี้ก่อนนะครับสปริงตัวนี้นะครับ จากนั้นมาแล้วก็เอาตัวนี้เข้าครอบ ตอนที่เอาครอบนะครับ พยายามอย่าให้ตัวนี้หลุดออกจากไอ้ตัวนี้นะครับ <laughs> เพราะมันจะเบียดนะครับ ตัวนี้นะครับไอ้สปริงตัวที่เราจะเอาใส่นะครับนี่นะครับ ไอ้ตัวดันลูกปืนนี่นะครับ มันจะมาอยู่ในล็อกนี้พอดีนะครับ อย่าให้มันคดไปคดมานะครับ ตรงๆไปเลย แค่นี้แหละครับเห็นไหมครับ เนี่ยถ้ามันไม่ตรงเราก็เคาะครับเห็นไหมครับ หลังจากนั้นมาเราก็ใส่น็อตเลยนะครับ นี่ ใส่น็อตยึดไว้ นี่นะครับ จากนั้นมาแล้วก็เอามาใส่เหมือนเดิมของมันนั่นแหละครับ นี่นะครับ ประกอบเข้าเหมือนเดิม นี่ครับ จากนั้นมาแล้วก็ใส่เหมือนเดิมของมันนี่แหละครับ ถ้าเราได้ตัวใหม่มานะครับ นี่เลยครับวิธีเอาใส่เอาออก ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ทีนี้สายไฟของมันแล้วก็เอาต่อแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ <laughs> นี่ครับอันนั้นของปั่นแห้งปั่นแห้งทีนี้ อันนี้สาย C นะครับสาย C ของมอเตอร์ปั่นแห้ง อันนี้ก็เป็นสายไฟที่จะขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็มาต่อกันแค่นี้แหละครับนี่นะครับ นี่นะครับอันนี้สาย C นี่สายไฟ เส้นนี้จะขึ้นไปด้านบนครับด้านบนไปหาลานซักเลยครับ อันนี้ก็เป็นตัวสตาร์ทของมอเตอร์ปั่นแห้งนะครับพี่น้อง ทีนี้เราลองมาดูว่ามันจะหมุนหรือเปล่านะครับถ้าเราเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เสร็จแล้วนะครับ ว่ามันจะหมุนได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันดีมันหมุนได้นะครับ หมุนเลยครับ <laughs> เห็นไหมครับ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับดูสิครับมันไปแล้วเห็นไหมครับ อ้าว นี่นะครับ <laughs> ลองพยายามทำดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับ